สวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอยาฮากไม้พี่น้อง เป็นช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับพืชสมุนไพรต้นไม้หายากและไม้มงคล พี่น้องครับมื้อนี้มีพืชสมุนไพร มานำเสนออีกชนิดหนึ่งเป็นไม้ป่าพี่น้อง สมุนไพรที่ว่านี่ก็คือ นี่พี่น้องสมุนไพรคัดเค้า เป็นไม้น้ำนะครับเป็น ไม้พุ่ม นะครับ ไม้พุ่มกึ่งเลื้อยพี่น้อง เป็นไม้ป่าพี่น้อง เล่ามีสื่อเอิ่นตามท้องถิ่นต่างๆหลายสื่อ เช่น กี้เก้า กี้เขานะครับโยธกา หนามลิด หนามลิดเขาพี่น้องพญาเท้าเอว คัดเขาหนามคัดเขาเครือ เค็ดเขาเขี้ยวกระจับ เป็นต้นพี่น้องมีมีสื่อเอิ่นหลายสื่อ ตามท้องถิ่นต่างๆนะครับลักษณะพิเศษพี่น้อง นี่ นะครับลำต้นกิ่ง มีหนามคมพี่น้อง หนามคมกริบ หนามโค้ง ออกเป็นคู่ นะครับ ฤดูกาลนี้เพิ่งออกหน่วย นี่ครับ มันต้องออกหน่วยเมื่อว่าท่านแก่ ถ้าจะนำไปใส่ประโยชน์เด้อพี่น้องเด้อต้องรอให้เราแก่ซะก่อน นี่คือสุดยอดสมุนไพรนะครับ เดี๋ยวที่เว้าสรรพคุณทางยา ให้ฟังนะครับพี่น้อง ก่อนอื่น นะครับฝากพี่ฝากน้องนะครับ เป็นกำลังใจให้หมอยาฮากไม้โดยการกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม พร้อมทั้งกดกระดิ่งนะครับพี่น้องจังจะบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปเนาะผม นะครับลักษณะเป็น พันไม้ที่มีถิ่นกำเนิดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และไทยนะครับจัดเป็นพันไม้เถาเนื้อแข็ง เหนียวนะครับ หรือเป็นไม้พุ่มรอเลื้อยมีความสูงนะครับ เฉพาะคัดเข้ามีสองสายพันธุ์นะพี่น้อง นี่คัดเข้าหน่อย นะครับสามถึงหกเมตรนะความความสูงของเรานะ ครับเปลือกลำต้นเรียบนะครับสีน้ำตาล น้ำตาลอมเท่า นี่แบบนี้ นะครับ อ่าพุ่มนี่ใหญ่เติบพี่น้อง ลักษณะใบนะครับเป็นใบเดียว ออกเลี่ยงสลับ เดี๋ยวจะหาหูใบพี่น้องมึง เดี๋ยวอ้อมพุ่มพี่น้องอ้อมพุ่ม ไทยใหม่ปลาย่ำมือแรงนี่ลักษณะใบพี่น้อง เป็น รูปขอบขนานนะครับปลายใบแหลมโคนใบสอบขอบใบเรียบ หน้าใบหลังใบนี่มัน เขียวเป็นมันท้องใบก็กะสีจางลงนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ยังคงมันไม่มีขนพี่น้อง ลักษณะพิเศษของเราก็คือ นี่ หนาม คมพิเศษ คมพิเศษ นะครับคม ออกเป็นคู่พี่น้อง งุ่มง้อเข้าหาหาตัว หมายถึงหาลำต้น นะครับบ่ออกทางปลายบ่บ่โค้งไปทางปลายโค้งเข้าหาโคนเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือลักษณะพิเศษของเรา นะครับ ลักษณะดอกพี่น้องออกดอกเป็นกระจุกตามซอกใบและปลายกิ่งนะครับดอกช่อใหญ่ช่อละ สิบถึงยี่สิบห้า ดอกสีขาวพี่น้องมีกลิ่นหอมนำลักษณะผลนะครับเป็นผลกลม นี่พี่น้องแบบแบบนี้นี่ลักษณะผลของเรา ผลอ่อนสีเขียวเข้มนะครับ พอตะแก่มากก็ที่ ก็เขียวคือกันแล้วก็ที่ดำเลย นะครับออกเป็นกลุ่ม นะครับพี่น้อง อ่า สรรพคุณทางยานะครับผลมีรส เฟื่อนปลา ช่วยบำรุงเลือด ฟอกเลือดพี่น้องเฉพาะหน่วยของเราส่วนมากนิยมใส่หน่วยหน่วยแห่ง ผลแก่เต็มที่นะครับสีสีดำพี่น้อง ถึงฤดูกาลหมอยาเข้าเจ้าก็สิมาเก็บ นี่คือนี่คือคัดเข่าหน่อยเด้อพี่น้องนะคัดเข่าเครือรุ่นใหญ่คัดเข่าใหญ่ที่พาพี่น้องไปเบิ่งอีกในคลิปต่อไปเนาะ ทั้งต้นช่วยแก้โลหิต รากมีรสฝาดเย็นนะครับขับโลหิต ใบ รส เฟื่อนเมาช่วยแก้โลหิตซ่าน นะครับ ดอกช่วยแก้โลหิต ใน กองกำกองกำเดาพนะพี่น้องแก้โลหิตในกองกำเดา รากช่วยแก้โลหิต ลักกระปิดลักกระเปิดนะครับเปลือกต้นช่วยแก้โลหิตที่ออกตาม ทวารทั้งเก้า นะครับ ทั้งต้นแก้ไข้ โดยการนำเอามาฝนกับน้ำหรือจะใช้แช่ สรุปแล้วก็คือ สมุนไพรคัดเค้านี่เป็นเนาะพี่น้องเนาะเป็นสมุนไพรที่ มีสรรพคุณทางยาในการแก้โลหิตทั้งหมดทั้งปวงนะครับบำรุงโลหิตแก้โลหิตบำรุง ฟอกโลหิตนะครับช่วย แก้โลหิตซ่านนะครับแก้โลหิตในกองกำเดานะครับลักกระปิดลักกระเปิด ช่วยแก้โลหิตออกตามตามทวารทั้งเก้า สรุปแล้วก็คือเป็นสมุนไพรเกี่ยวกับแก้การบำรุงโลหิตแก้โลหิต ทั้งปวงพี่น้องผม นี่คือสมุนไพรคัดเค้าพนะพี่น้อง ครับประมาณนี้พี่น้องผม นะครับพี่น้องมักวิดีโอนี้ อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ นะครับกดไลค์กดแชร์คือเก่า กดติดตามพี่น้องผม กดกระดิ่งนำท่านยังจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไป นะครับมื้อนี้ อำลาพาจากพี่น้องโดยภาพของสมุนไพรคัดเค้านะครับหมอยาฮากไม้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีครับพี่น้องผม